ค่ะ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นก็เล่าถึงไหนแล้วล่ะ เล่าถึงตอนไปเฮ็ดงานอยู่บาร์ บาร์แรก เป็นบาร์เปิดที่สมัครงานได้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้หยังเลย แล้วทีนี้ผ่านไป 2 คืน อีนางก็ต้องซื้อกินเองเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนก่อนเฮ็ดงานเขาก็มีอาหารเลี้ยงพนักงานอยู่แหละมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง แต่ก็กินมื้อหนึ่งมันก็บ่พอ มันก็บ่อิ่มดอกพี่น้อง นึกออกบ่ล่ะ เฮาตอนตื่นเช้ามาเฮาก็ต้องซื้อกินจั่งซี้นะ แล้วเชื่อบ่ ข้าวพัทยา ซื้อข้าวพัทยากินมื้อแรกตอนนั้นน่ะ ผัดกะเพราอิหยังนี่แหละ กับไข่ดาว 80 บาท ป๊าด <laughs> ตอนสั่งอะ บ่ได้เบิ่งราคา บ่ได้ถามราคา เพราะว่าคิดว่ามันก็คงจะประมาณ 30 40 อิหยังประมาณนี้ บ่เกินนี้ เพราะว่าอยู่กรุงทงกรุงเทพฯ มันก็ราคานี้แม่นบ่ล่ะ อันนี้มันแล้วมันก็บ่ได้เยอะอิหยังมากมาย มันก็ได้เท่าๆ กัน ได้เท่าๆ กันกับที่เคยกินน่ะพี่น้อง 80 บาท ป๊าด อีนางกินแทบบ่ลงพี่น้องเอ้ย 80 บาท มาคิดในใจ คันว่ากูกินข้าวมื้อละ 80 มื้อละเกือบ 100 ขนาดนี้ กูจะอยู่ได้จักมื้อ จั่งซี้นะพี่น้อง คิดในใจ แต่ก็ต้องกิน แล้วกินให้เบิดด้วย กินเกลี้ยง บ่อิ่มด้วย <laughs> โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ชีวิตกูคือมารันทดแท้เนาะ คิดตอนนั้น กินเสร็จแล้วทีนี้นางมาคิด คิดไปคิดมา อีนางจะมารอเฮ็ดงานอยู่นี่ที่เดียวบ่ได้ เพราะว่าเงินอีนางก็จะเบิดจั่งซี้นะ เงินอีนางก็จะเบิด คันว่าเงินอีนางเบิดนางก็บ่มี เพราะว่าหาคงหาแขกหาลูกค้าคือเขาก็บ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง อีนางก็ย่างหางานเพิ่ม หางานแบบงานทำความสะอาดนะ อีนางย่างหาทำความสะอาดตอนกลางวัน เพราะว่าอีนางเข้างานบาร์ประมาณ 4 โมงแลงแม่นบ่ล่ะ 4 โมงแลงก็เลิก เลิกประมาณเที่ยงคืนก็ได้นอนอยู่จั่งซี้นะ กลับมานอนก็ตอนเช้าก็เฮ็ดงานเพิ่มได้จั่งซี้นะ นางก็ย่างหาเลย ย่างหางานทำความสะอาด เข้าไปตามโรงแรม ตามอิหยังที่เขาติดป้ายรับสมัครงานนะพี่น้อง ก็เข้าไปถามเขาว่าเปิดรับสมัครงานไหม นู่นนี่นั่น แต่นางไปได้อยู่ที่หนึ่ง เป็นเมียฝรั่ง มีเขาเปิดโรงแรม บ่ใหญ่ดอก บ่ใหญ่ก็เป็นทาวน์เฮาส์ เป็นห้อง เป็นทาวน์เฮาส์ นึกออกบ่ ที่มันเป็นตึกติดๆ กัน แล้วเขาเอาสองคูหา ทาวน์เฮาส์สองคูหานะ ข้างบนเฮ็ดเป็นโรงแรม ให้ฝรั่งอยู่จั่งซี้นะ เขาได้แฟนอังกฤษเนาะ เขาก็อยู่กับแฟน เขาเฮ็ดธุรกิจเขาอยู่นั่นแหละ เขาเป็นคนสุรินทร์ ใจดี ใจดีมาก นิสัยดี ใจดีมาก เขาเป็นคนสุรินทร์ นี่ก็เลยตอนไปสมัครงานก็บอกเขาว่า หนูทำงานสองที่นะคะ แต่ว่าหนูต้องทำงาน เพราะว่าเงินหนูจะไม่มีกินแล้ว หนูอยากมาหาผัวฝรั่งนู่นนี่นั่น อยากมาทำงานบาร์ แต่ว่าหนูหาแขกไม่ได้จั่งซี้นะ เขาก็คงสิสงสารเหลือโตน แล้วตอนนั้นเขาก็กำลังหาคนงานทำความสะอาดอยู่พอดี ก็บอกเขาว่า หนู หนูทำงานตอนเย็น ตอนเย็นเข้างานตอนเย็น หนูขอทำงานที่นี่ตอนเช้าได้ไหม เขาก็บอกว่า เออ ได้ เขาก็ถามด้วยว่าได้นอนกี่โมง ได้นอนกี่ชั่วโมง เขาก็ให้เข้า 9 โมง ที่จริงงานเข้า 8 โมง เขาก็ให้เข้า 9 โมงเนาะ เพราะว่าเขาให้เวลาเฮานอน ให้นอนพักเนี่ย เขาก็ใจดี ใจดี เพราะว่าเขาเคยผ่านจุดนั้นมาเนาะ เขาก็บอกว่า เออ เขาเข้าใจ เพราะว่าเขาเคยผ่านจุดนั้นมา มันก็จะมืดๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เขาเคยผ่านจุดนั้นมา เขาเข้าใจ เขาให้เข้างาน 9 โมง เลิก 4 โมงแลง <coughs> อีนางก็เลยคิดว่า <coughs> อีนางเลิกงาน <coughs> โอ้ย <coughs> อีนางเลิกงานอยู่ทำความสะอาด 4 โมงแลง แล้วก็ไปเข้างานบาร์ต่อ เลทจักนิดจักหน่อยก็คงบ่เป็นหยังดอก อิหยังประมาณนี้นะ อีนางคิดเองเออเองเนาะ นี่อีนางเฮ็ดงานเป็น คือนึกออกบ่ว่าข้างบนเขาเปิดเป็นห้องโรงแรมห้องพัก แต่ว่าข้างล่างเขาเปิดเป็นบาร์ เขามีพนักงานบาร์ที่ขายเหล้าขายหยังอยู่ข้างล่าง แต่ว่าตอนนั้นน่ะ เขาบ่มีแม่บ้านทำความสะอาดข้างบน แล้วเขาบ่เอาพนักงานที่เฮ็ดงานบาร์ขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนนะ เจ้าของเฮ็ดเอง พี่คนที่ว่าเป็นเมียฝรั่ง เจ้าของเป็นคนสุรินทร์น่ะ ทำความสะอาดเองทุกอย่าง เพราะว่าเขาบอกว่า โอ้ย ใช้เขาไม่ได้หรอก เพราะว่าจ้างเขามาขายเหล้าขายเบียร์ ใช้เขาทำความสะอาด เขาก็ด่า เขาบอกอย่างนี้สิ <laughs> เออ เขาเฮ็ดเอง เขาสอนงานหนูเองทุกอย่างเลย ขัดซุงขัดส้วม เขาสอนเอง เป็นเจ้าของ แต่เฮ็ดทุกอย่าง เพิ่งเคยเห็น อีนางเพิ่งเคยเห็นเนาะ อีนางก็เฮ็ดงานอยู่นั่นได้ประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อ แล้วทีนี้อีนางก็เลิกงาน 4 โมงเนาะ อีนางก็ไป ก็จะไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปเฮ็ดงานบาร์ต่อจั่งซี้นะ ก็เกือบ 5 โมงจั่งซี้นะ ทีนี้คนที่เขา แล้วก็มีเกิดเรื่องอยู่ เกิดเรื่อง เพราะว่าอีนางเลิกงานจากทำความสะอาด เลิกงานกลับไป อีนางเมื่อย เมื่อยแฮง อีนางก็เลยบ่ไป อีนางก็เลยหยุดงานบาร์ แล้วทีนี้อีนางนอน นางนอน นางตื่นเช้ามานางก็ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดปกติ กลับมา กลับมา เชื่อบ่ว่าคนที่มันรับอีนางเข้างานเฮ็ดงานบาร์ ตอนแรกที่คนที่มันรับอีนางเข้า ที่บ่แม่นเจ้าของบาร์นะ บ่แม่นเจ้าของบาร์ แต่ว่ามันเป็นคนดูแล มันบ่แม่นคนดูแลดอก ก็คือว่านึกออกบ่ว่ามันอยู่มาโดน อยู่มาโดน มันก็เป็นคนเก่าคนแก่อยู่นั่นจั่งซี้นะ เออ มันก็เลยแบบว่าวางอำนาจแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ สามีตื่นแล้วค่ะ นั่นแหละ มันอยู่มาโดนแล้วนี่มันเอิ้นมันเมา เมาด้วยแหละ นางเลิกงานกลับไปเมื่อยๆเนาะ มันก็เอิ้นนางมา กวักมือ กวักมือเรียกไอ้นางซี้แหละ มานั่งนี่เสีย ตอนนั้นมันก็คุยโทรศัพท์อยู่เด้ วิดีโอคอลคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าว ผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวเด็กน้อยมัน ผู้บ่าวเด็กน้อยมันอยู่ ทีนี้ผู้บ่าวเด็กน้อยมันบอกว่า เออ งั้นแค่นี้ก่อน วางสายก่อนก็ได้ มันบอกว่า ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวาง มันวางพาวเด้ ไม่ต้องวาง แบบว่าจะโชว์อำนาจให้ผู้บ่าวเด็กน้อยมันเบิ่ง ให้ผู้บ่าวเด็กน้อยมันฟังจั่งซี้นะ ว่ามันข่มเด็กน้อย ข่มคนงานได้จั่งซี้นะ พี่น้องนึกออกบ่ นั่นแหละ มันก็ถามว่า ไหนเล่ามาซิมันเป็นยังไง ฉันรับเธอเข้าทำงานเนี่ย ทำไมเธอถึงทำให้ฉันหน้าแตก ทั้งๆ ที่เจ้าของบาร์เขาบ่ได้ว่าอิหยังเลยเด้ เขาบ่ได้ว่าอิหยังเลย Good morning นั่นแหละพี่น้อง สามีก็ตื่นลงมาแล้วเนาะ บอกถามว่าเป็นหยังเธอคือบ่จุดไฟ ฉันจุดแล้วแต่มันบ่ติด <laughs> ก่อไฟพี่น้อง หนาวก่อไฟ บ่ได้เปิดฮีตเตอร์เนาะค่ะ ประหยัดไฟ รอเปิดฮีตเตอร์ตอนหิมะตกหนักๆ ค่ะ จั่งเปิดเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ มันก็เอิ้นพระเอิ้นอีนางเข้าไปด่า โอ้ย ด่าสารพัด มันด่าพร้อมดูถูกพี่น้องเอ้ย จะเล่าให้ฟัง นางจำได้ขึ้นใจ มันบอกว่า ตอนกลางวันไปทำอะไรมานี่ ก็บอกเขาไป อธิบายเหตุผลเขาไปเนาะว่าก็ไปหางานทำเพิ่ม หางานทำความสะอาดเพิ่ม เพราะว่าต้องทำ เพราะว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เหลือ ไม่มีตังค์กิน ตังค์จะหมดแล้ว อย่างประมาณนี้ มันบอกว่า คิดว่าตัวเองเก่งเหรอ มันบอกมา คิดว่าตัวเองเก่งเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นใคร คิดว่าตัวเองเก่งเหรอ คิดว่าตัวเองสามารถอยู่ที่นี่ได้ทำงานสองที่สามที่เหรอ เออ มันด่าอีนาง แต่งตัวก็บ้านนอก หาแขกก็ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาน่ะ แล้วยังไม่ตั้งใจทำงานอีก คิดว่าตัวเองเก่งเหรอ เออ ตัวก็ดำ ตัวก็บ้านนอก มันว่าอีนางเด้ คิดว่ามีปัญญาทำงานสองที่สามที่เหรอ ไปลาออกจากที่นั่น แล้วก็ตั้งใจทำงานที่นี่ เธอรู้ไหมว่าเธอทำให้ฉันน่ะเสียหน้า ฉันเป็นคนรับเธอมา โอ๊ย <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง สามีตดแตก <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> นั่นแหละพี่น้อง มันก็ด่านะ มันก็บอกให้นาง คือสั่งไอ้นางเชิงบังคับน่ะ ไปลาออกงานที่นั่นซะ แล้วก็ตั้งใจกลับมาทำงานที่นี่ให้มันดี แค่งานแค่ที่เดียวเนี่ย ตั้งใจทำให้มันดีก่อน ก่อนจะกระแดะไปทำสองที่สามที่ มันด่าใส่อีนางอะ แล้วมันเว้าหลายอย่างอยู่พี่น้อง มันเว้าหลายอย่างเลย ทีนี้มันบอกว่า ถ้าเกิดไม่ลาออกจากที่ทำความสะอาดเนี่ย ก็ออกจากที่นี่ไปเลย แล้วเธอออกจากที่นี่ เธอจะไปอยู่ที่ไหน เงินติดตัวก็ไม่ค่อยจะมี รู้จักใครที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้จัก เธอจะไปอยู่ที่ไหน เธอจะมีปัญญาไปอยู่ที่ไหนได้ ถ้าไม่ใช่ที่นี่ ถ้าฉันไม่รับเธอเข้าทำงาน เธอจะได้มีที่ซุกหัวนอนไหม พุ้นเด้ มันว่าอีนาง อีนางก็โกรธแล้วก็โมโหอยู่แหละ แต่ว่าอีนางก็เงียบบ่ได้เว้าอิหยังต่อ แล้วทีนี้มันก็บอกว่า ยังไม่ไปอีก มันบอกต่อนะ ยังไม่ไปอีก บอกว่าให้ไปขึ้น ไปลาออกจากที่นั่น แล้วก็กลับมาทำงานที่เต็มที่ที่นี่ เพราะเธอทำให้ฉันเนี่ยเสียหน้านะ เพราะฉันเป็นคนรับเธอมา แล้วเธอมาทำอย่างนี้ได้ยังไง อีนางก็เงียบ อีนางก็บอกว่าไม่ลาออกหรอกค่ะ เพราะว่าหนูชอบงานที่นั่น แล้วนี่มันก็บอกว่า งั้นเธอก็เลือกมาว่าเธอจะทำที่นั่นหรือทำที่นี่ ถ้าเธอทำที่นั่นเธอก็ออกไปจากที่นี่ แล้วเธอจะไปนอนที่ไหน หนูก็เลยบอกว่า หนูเลือกออกจากที่นี่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนูทำงานทำความสะอาดดีกว่า นู่นนี่นั่นเนาะ เออ นี่มันบอก เออ งั้นก็ออกไปเลย นู่นนี่นั่น นี่ก็ย่างขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าเลย เก็บเสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้ว อิหยังแล้วก็ย่าง ก็คิดในใจ คิดในใจ น้ำตาตกในอยู่เนาะว่า โอ้ย เป็นหยังคือมาว่ากันขนาดนี้ ดู <laughs> ดู <laughs> ขอโทษขออภัยอีหลีพี่น้อง <laughs> สามีฉัน โอ้ย คักแน่ นั่นแหละค่ะ อีนางก็ตัดสินใจออกจากตรงนั้นเลย บ่คิดหน้าคิดหลัง บ่รีรอ กลับขึ้นไปเก็บเสื้อผ้า อุ้ย บ่แม่น ขอโทษขออภัย อีนางก็เลือกที่จะอันนั้น แต่ว่าอีนางก็ยังบ่ทันได้ออกจากตรงนั้นเลย อีนางนอนก่อนคืนหนึ่ง แต่ก่อนที่อีนางจะนอน อีนางไปหาห้องพักก่อนเด้ ย่างหาห้องพักห้องราคาถูกจั่งซี้นะ เพราะว่าตอนที่อีนางไปทำความสะอาดอยู่โรงแรมนั่นนะ อีนางเห็นอยู่ว่าท้ายซอยมันมีห้องพัก ห้องพักรายวันคืนละ 100 เออ ห้องพักราย ห้องธรรมดานะ ห้องธรรมดาคืนละ 100 180 แต่ถ้าห้องเป็นห้องแอร์คืนละ 300 อีนางก็ไป พออีนางได้ฮู้ห้องพักแล้ว อีนางก็ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าเลย ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าหยังออกมา ตอนที่นางเดินลงออกมานะ อีนั่นบ่อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นอีกมื้อหนึ่งมั้ง เออ จำแม่นบ่วะ อีกมื้อหนึ่งแหละ อีนางเห็นผู้หญิง เห็นคนอยู่นั่นสองคนสามคน คราวนี้เขาก็บอกว่า อย่าไปใส่ใจเลย อีนี่มันเป็นแบบนี้แหละ มันชอบข่มลูกน้อง เจ้าของบาร์เขาก็ไม่ชอบมันหรอก แต่ว่ามันอยู่มานาน มันเป็นคนเก่าคนแก่ที่นี่ อย่าไปอันนั้นใส่ใจมันเลย นี่ก็บอกว่า นี่บ่ได้ใส่ใจหยังหรอก แต่ว่าก็เสียใจอยู่หน่อยหนึ่งที่เขามาดูถูกเอา จั่งซี้นะ นี่ก็ไป กลับไป ออกจากตรงนั้นแม่นบ่ ก็ไปเช่าห้องรายวันอยู่ มื้อละ 180 มื้อละ 180 เป็นห้องธรรมดา มีแค่เตียงนอน แล้วก็พัดลม เป็นห้องพัดลม แล้วก็ไคแน่ที่มีห้องน้ำในตัว ก็คือห้องธรรมดาเก่าๆ น่ะพี่น้อง ห้องน้อยๆ เก่าๆ มีแค่นั้น แล้วก็เฮ็ดงานกับพี่เมียฝรั่งก็เป็นเจ้าของโรงแรม เขานิสัยดี นิสัยดีค่ะ เขาเห็นว่าอีนางบ่มีโทรศัพท์ เขาก็ไปหาโทรศัพท์เครื่องเก่าๆ มาให้ เครื่องเก่าๆ มาให้ใช้ โอ้ย นางดีใจหลายพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาเจอคนใจดีแบบนี้ นี่อีนางได้โทรศัพท์ อีนางก็ไปชาร์จแบต ไปใส่ซิม โทรหาแม่ บอกแม่ว่า เออ ได้โทรศัพท์แล้ว เฮ็ดงานนู่นนี่นั่น จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นางก็เฮ็ดงานอยู่นั่น แล้วก็เช่าโรงแรม แต่ทีนี้เงินสิเบิดแล้ว เงินสิเบิดก็เบิกเขามา 500 เบิกเขามา 500 แล้วนี่ คืออยู่นั่นใช้เวลาอยู่จักคืนบ่รู้ เพราะว่าหาห้องพักรายเดือนอยู่เด้ แต่ว่าเงินวางมัดจำเราบ่พอพี่น้อง เออ เงินวางมัดจำเราบ่พอ เหลืออยู่ประมาณ 1,000 นี่แหละ เงินวางมัดจำบ่พอ เพราะว่ามันต้องวางมัดจำ 4,000 เนาะ 4,000 แล้วทีนี้ มื้อนั้นน่ะ มื้อที่ตัดสินใจ มื้อที่ตัดสินใจจะกลับกรุงเทพฯ แล้ว ก็คือสู้บ่ไหวแล้ว จะกลับกรุงเทพฯ แล้ว เพราะว่าอิหยัง เงินเหลือติดตัวอยู่ 300 อีหลี เงินติดตัวเหลืออยู่ 300 เลข 3 นี่มันเป็นอิหยังที่แบบว่าพลิกชีวิตอีนางตลอดเลย ตอนออกมาจากสุรินทร์ก็มีเงินอยู่ 3,000 ตอนจะตัดสินใจกลับกรุงเทพฯ จะออกจากพัทยาก็เงินติดตัวเหลืออยู่ 300 อีหลี เงินเหลืออยู่ 300 เอาจั่งใดดีวะ กูจะเฮ็ดจั่งใดดีวะ คันว่าเช่าห้องอยู่ต่อก็สิเบิดแน่นอน แล้วก็เงินค่ารถกลับไปกรุงเทพฯ ก็บ่มี เพราะว่าตอนนั้นก็บอกแม่ไว้แล้วว่า อาจจะกลับไปขออาศัยอยู่นำสักหน่อยเด้อ พอหางานได้แล้วก็จะย้ายออกดอก เพราะว่าตอนนั้นแม่ก็อยู่กับผัวใหม่ลาวเนาะ ก็บ่อยากยุ่งกับลาวปานใด คันว่ามันบ่สุดๆ นั่นน่ะ เออ <coughs> โอ้ย ก็โทรบอกแม่อิหยังเรียบร้อยแล้วว่า เออ เดี๋ยวจะไปลางาน ลาออกจากงานแล้วก็จะนั่งรถตู้กลับ เพราะว่าเงิน 300 น่ะ เฮาจะเช่าโรงแรมต่อบ่ได้แล้ว เพราะเฮาจะต้องเก็บเงินค่ารถตู้ขึ้นกรุงเทพฯ ก็ 100 กว่าบาทแล้ว เกือบ 200 200 มั้งตอนนั้นน่ะ นั่นแหละ แต่คิดไปคิดมา โอ้ย สู้บ่ไหวแล้ว สู้บ่ไหวแล้ว จะต้องกลับแล้ว บ่เป็นหยังดอก ก็ไปเริ่มต้นใหม่เอา อยู่กรุงเทพฯ ก็ได้ จั่งซี้นะ ก็ตื่นเช้ามาก็ไปคุยกับพี่คนที่เป็นเจ้าของบาร์ ไปบอกเขาว่า หนูไม่ได้อยู่ คือบอกเขาว่าจะออก เพราะว่าจะกลับกรุงเทพฯ นะ ก็ให้เหตุผลเขาไป ก็บอกเขาไปว่า ห้องพักหนูไม่มีเงินแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้หนูเช่าห้องพักรายวัน เขาก็บอกว่า อ้าวเหรอ พี่ไม่รู้เลย นู่นนี่นั่น แล้วทีนี้เขาก็พยายามที่จะหาห้องพักให้หนูนั่นแหละ แล้วทีนี้หนูบอกว่าเดี๋ยวพี่ลองหาห้องพักก่อน พี่ลองหาห้องพักดูก่อน นี่ประมาณนี้นะ นั่นแหละ แล้วนี่ก็ไปบอกเขาไปหยังเขา แล้วนี่หางาน เอ้ย หาห้องพักบ่ได้เนาะพี่น้อง อีนางก็พอ 11 โมง 11 โมงอีนางจะต้องไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว อีนางก็บอกว่า อีนางก็ตั้งใจว่าเฮ็ดงานทำความสะอาดมื้อนั่นแหละ มื้อนั้นมื้อสุดท้าย เลิกงานตอนแลงก็สิเบิกเงินกับเขา เบิกเงินกับเขาแล้วก็จะกลับ จะไปกรุงเทพฯ จั่งซี้นะ หรือถ้าเขาบ่ให้ เพราะว่าอีนางเฮ็ดได้แค่บ่กี่มื้อ หรือถ้าเขาบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง อีนางก็มีเงินอยู่ 300 ก็จะกลับกรุงเทพฯ จั่งซี้นะ อีนางก็ไปเช็คเอาท์ออก ระหว่างที่อีนางเดินไปจะเช็คเอาท์ออกอะ พอดี พอดีพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ใกล้ๆ กัน อีนางย่างผ่านซุมื้อ ระหว่างไปเฮ็ดงานแล้วก็เลิกงาน ย่างผ่านซุมื้อ บ่เห็นบ่อิหยัง พอบทที่อีนางจะกลับกรุงเทพฯ แล้ว อีนางกำลังจะย่างไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เอาของเอากระเป๋าออกมา สายตาเหลือบไปเห็นป้ายรับสมัครงาน เป็นบาร์ รับสมัครงาน รับสมัครพนักงานสาวสวย พร้อมที่พัก นั่น พี่น้อง อีนางก็ย่างไปจั่งซี้แหละ ย่างไป พอเห็นปุ๊บย่างเลี้ยวเข้าเลย เลี้ยวซ้ายเข้าเลย บ่คิดบ่รีรอ ย่างเลี้ยวซ้ายเข้าเลย มื้อนั้นก็มีผู้หญิงนั่งอยู่หน้าบาร์คนหนึ่ง มีผู้หญิงนั่งอยู่หน้าบาร์คนหนึ่ง ก็เลี้ยวเข้าไปถามเขาว่า ที่นี่รับสมัครงานพร้อมที่พักใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวโทรถามบอสให้นะ เขาก็โทรขึ้นไป ตอนแรกคิดว่าบอสคงจะเป็นฝรั่ง ฝรั่งนู่นนี่นั่น พอลงมาเปิดประตูออก คนไทยพี่น้อง คนไทย แล้วที่จุดพีคก็คือ คนโคราชคือกันอีก บอสเจ้าของบาร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเป็นคนไทย แล้วก็เป็นคนโคราชคือกัน นี่ก็บอกเขาไปว่ามาสมัครงานค่ะ รับพนักงานไหม พอดีหนูทำงานที่เนี่ย หนูทำงานที่ทำความสะอาดตรงเนี้ย แต่ว่าหนูไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่าเงินติดตัวเหลืออยู่ 300 หนูเช่าห้องรายวันอยู่ เงินติดตัวอยู่ 300 เช่าห้องรายวันอยู่ ถ้าหนูหาที่พักไม่ได้ หนูก็ต้องออกจากงานที่นั่น แล้วก็กลับกรุงเทพฯ แต่ว่าหนูไม่อยากกลับ หนูเห็นป้ายที่นี่รับสมัครงาน รับสมัครงานหนูไหม แล้วเขาก็ถามคำแรกเลยว่าเป็นคนที่ไหน นี่บอกว่าเป็นคนโคราช เขารับเลย เขารับเลยโดยที่บ่คิดรีรออิหยัง แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่า หนูไปสมัครงานหลายที่มากเลย งานบาร์ไม่มีใครเขารับหนูเลย เพราะว่าหนูเตี้ยแล้วก็อ้วน อ้วนๆ เขาไม่รับ เขาไม่รับ สมัครงานที่ไหนไม่ได้เลย แล้วก็ไปทำงานที่บาร์ที่หนึ่ง เขาดูถูกว่าหนูเป็นเด็กบ้านนอก หนูก็เลยออกจากที่นั่นจั่งซี้นะ เขารับเลย โดยที่บ่ถามอิหยังอีก เขาบอกว่า ที่เขารับ หนึ่งเป็นคนโคราชคือกัน สองเป็นคนเตี้ยๆ อ้วนๆ คือกัน <laughs> อีหลีเด้อ นั่นแหละ นี่รับ โอ้ย ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย บุญพาวาสนาส่ง จะกลับอยู่แล้วพี่น้อง กำลังจะเดินไปเช็คเอาท์ เอากระเป๋าออก กำลังจะกลับอยู่แล้ว เลี้ยวเข้าไปเห็นพี่น้องเอ้ย เส้นยาแดงผ่าแปด เขารับแล้วทีนี้ก็บอกว่า นี่ก็ขอบคุณขอบอิหยังเขา ทีนี้หนูก็บอกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม แล้วเอากระเป๋าขึ้นมาไว้เลยได้ไหมคะ แล้วหนูก็จะกลับไปทำงานทำความสะอาดวันนี้ให้หมดวันหนึ่ง พรุ่งนี้หนูถึงจะเริ่มงานได้ไหมคะ เขาบอกว่าได้ ได้ ไม่เป็นไร ไปเอากระเป๋ามาเลย นี่ก็ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮง ย่างไปเช็คเอาท์ เอากระเป๋าออกมา ย่างขึ้นไป เข้าในบาร์ ข้างบนจะเป็นห้องพักแม่นบ่ พอย่างเข้ามาเขาถามว่า มีมาแค่นี้เหรอ เพราะว่าอีนางมีกระเป๋าเป้ใบเดียว ค่ะ มีมาแค่นี้ค่ะ มีมาแค่นี้จริงๆ เขาบอก เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้ามาเลย เข้ามาเลย เชื่อบ่ บาร์นั่นน่ะ คนโคราชบ้านเดียวกันน่ะหลายคือหยังเนี่ย หลาย แล้วก็อีนางก็มีหมู่แท้ที่เฮ็ดงานบาร์นั่น ก็จากบาร์นั่นแหละ โอ้ย บุญพาวาสนาส่งพี่น้องเอ้ย เส้นยาแดงผ่าแปด ชีวิตคือชีวิตต้องสู้อีหลีเด้ อยู่ ต้องบอกก่อนว่าเฮ็ดงานอยู่พัทยานะ เฮาจะไปหาหมู่แท้เลิกไปได้เลย บ่มี ส่วนน้อย ส่วนน้อย แล้วก็ส่วนมากอะ คนเขาจะแข่งขันกัน แข่งขันแล้วก็คือโตไผโตมัน บ่ค่อยมีผู้ใดซ่อยเหลือกัน นึกออกบ่ สังคมพัทยานะ ต้องไปสัมผัสอีหลีถึงจะฮู้เนาะ นั่นแหละ นางก็ดีใจแฮงเนาะ เอากระเป๋าเอาหยังขึ้นไปเก็บแล้ว อีนางก็ลงมาขอบคุณขอบคุณอิหยังเขา อีนางก็ไปเฮ็ดงานต่อ แล้วอีนางก็ไปบอกกับเจ้าของโรงแรมที่อีนางเฮ็ดงาน บอกว่าอีนางขอลาออกตั้งแต่มื้อนี้เลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอีนางก็ได้งานที่นี่พอดีพร้อมที่พักค่ะ อีนางก็เลยได้เข้าไปคุยกับเขา แล้วเขาก็รับเข้าทำงาน แล้วก็ขนของเข้าไปไว้อยู่นั่นแล้วจั่งซี้นะ เขาก็ เออ เออ ไม่เป็นไร แต่รู้สึกว่าเงินก็บ่ได้ดอก <laughs> เงินบ่ได้ก็ได้เงินที่เบิกมา 500 แล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่งแค่นั้น อีนางก็พอใจแล้วจั่งซี้นะ อีนางก็บ่ได้กลับไปถามเอางงเอาเงินอีกจั่งซี้นะ ก็อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ซอยกันแหละ อยู่ซอยเดียวกันพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ นี่ พออีนางเลิกงานปุ๊บ อีนางก็ไปเซเว่นสักหน่อยหนึ่ง มีเงิน 300 โอ้ย เงิน 300 กูรอดแล้ว รอดแล้ว เงิน 300 กูได้กินข้าวกินหยังแล้ว ก็ไปซื้อข้าวอยู่เซเว่น ซื้อข้าวเซเว่น แล้วก็ซื้อเบียร์ขวดน้อยมาขวดหนึ่ง เบียร์สิงห์พุ้นเด้ เบียร์สิงห์ กินเบียร์สิงห์พุ้นเด้พี่น้อง ขวดน้อยขวดหนึ่ง เดินเข้าร้าน คนอยู่ร้านถาม เอาซื้อเบียร์ทำไม เบียร์อยู่นี่ก็มี บอกว่า อ๋อ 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 หนูไม่กล้าซื้อค่ะ หนูก็เลยซื้อจากเซเว่นมา ก็ขึ้นไป ขึ้นไปกินอย่างสำบายใจ คิดในใจ โอ้ย ชีวิตนี้กูรอดแล้ว โชคดีจังเลยมาได้งานอยู่นี่ ว่าซั่น วันแรกบ่ได้งาน แต่ค่ะ ก็เล่าถึง บอกก่อนว่าบาร์เนี่ย เจ้าของบาร์คนโคราชคนไทยเนี่ย เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของอีนาง เดี๋ยวจะมาเล่าต่อให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เล่าแบบคร่าวๆ ตั้งแต่แรกมาถึงทำงานบาร์นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ มีหยังอีกหลายอย่างอยู่ในบาร์นี่ เดี๋ยวจะไปต่อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วข้างนอก ข้างนอกครึ้มๆ พี่น้อง ข้างนอกครึ้ม ฝนตก ฝนตกแบบตกบ่แฮงน่ะ ตกมาปรอยๆ ตกตลอด เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้มันสิยาวโพดพี่น้องค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ อันนี้นางก็จะเล่าให้ฟังประสบการณ์การเฮ็ดงาน การก่อนได้ผัวฝรั่งจนได้ผัวฝรั่งเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ต้องขอโทษขออภัยคันว่าบ่ถูกใจผู้ใด บ่เข้าตาผู้ใด คันว่าขัดหูขัดตาผู้ใดในสิ่งที่นางเฮ็ด เฮ็ดงานบาร์นู่นนี่นั่น ก็ต้องขอโทษขออภัยอีหลีค่ะ เพราะว่าจะเฮ็ดจั่งใดได้คะ อีนางเกิดมา อีนางเลือกเกิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อีนางก็มีความฝันอยากจะมีบงมีบ้าน มีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะให้พ่อ อยากจะให้แม่ให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่นะพี่น้อง คันว่าสำหรับโตอีนางเนี่ย มีแค่วุฒิ ม.3 เนี่ยพี่น้อง จะไปเฮ็ดงานกินเงินเดือน เดือนหนึ่งเนี่ย ค่าเบิดไปแล้ว ค่าเช่า ค่ากิน ค่าน้ำ ค่าไฟ มันก็เบิดแล้วพี่น้อง บ่มีโอกาสได้ตั้งโตดอก สำหรับคนที่เรียนมาน้อยอย่างอีนางเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตคนเฮามันก็เลือกเกิดบ่ได้ค่ะ แต่คนเฮามันก็เลือกเฮ็ดได้ ก็ฮู้อยู่ว่าเลือกเฮ็ดได้ เป็นหยังคือบ่เลือกเฮ็ดงานดีๆ ก็อยากได้ผัวฝรั่งอะ <laughs> ก็บ่รู้ว่าจะเว้าจั่งใดเนาะ ก็อยากได้ผัวฝรั่ง อยากขึ้นเครื่องบิน อยากมาเมืองนอก คิดว่าถ้าชีวิตนี้มีบุญวาสนาก็คงจะเฮ็ดได้ ก็คงจะได้ คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยเฮาก็ได้ลงมือเฮ็ด อย่างน้อยเฮาก็ได้มาเฮ็ดแล้ว ได้ลงมือเฮ็ดแล้ว เฮาบ่ได้อยู่ซื่อๆ บ่ได้ฝันลมๆแล้งๆ อยู่ซื่อๆ เฮาลงมือเฮ็ด แล้วก็บ่ได้เดือดร้อนผู้ใด เฮาเฮ็ดด้วยตัวของเฮาเอง บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละก็ต้องขอโทษขออภัยกับคนที่บ่เห็นด้วยกับอีนางเนาะค่ะเนาะ ชีวิตอีนางก็เกิดมามันเลือกได้บ่หลายดอกค่ะ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปต่อคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวอีนางจะไปทำความสะอาดว่าซั่น อีนางจะไปทำอาหารเช้าให้สามีค่ะ มื้อนี้อีนางจะกินอิหยังก็ยังบ่รู้เลยว่าจะกินมาม่าหรือส้มตำ คือเมื่อวานนึกอยากกินส้มตำเป็นรอบเดือนอีหลีพี่น้อง เป็นรอบเดือน นึกอยากกินส้มตำเผ็ดๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย